สวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่น้องเบิร์ดจุกุจุกดเนาะวันนี้ว่าวเอมีโอกาสเลยว่าปั่นหนิงโป้พี่น้องมาแต่เดินพี่น้องได้ไม่ได้ขึ้นเลยพี่น้องมากับบ่าวสากลสองคนเนาะงบาสะกลส่วนมากคุณว่าไม่เห็นอยากซอยซอยได้คนไหมโอเควันนี้เพราะว่าบุญบาทพี่น้องเป็นบุญบาทองค์สุของคุบาวัดหนิงโพเนาะมาบุญบาทได้นี่ขาหันมู พูดต,ต,ติดติดเดือยมาจากทิ่ไดมีใคมีปิดโมโตครับุ๊บแม่ก็จะขาหมนี้มาดีมาดีมาดี่คือผาเขามาตะเลือแข็งหมดนี่ปินโม หันกระบีด้ะหันเนาะอ๋อเจ๋งเลยนล่อเาจ,าอจ<ม>ี๊ยกมาตะวันจูดถักมันเป็นงานปรุงสบผู้ปาพี่น้องเขาจัดขึ้นตามประเพณีของเขาเนาะที่ที่ว่าอย่างพว ว่ามีคูบาทเซียแล้วก็เชียงวัดน้องคนเก่าโลกก็เป็นเอ็ดบุญน้ำคูบาทนะพี่น้องนี่ก็เลยจัดงานบุญบาทเป็นบุญใหญ่ด้วยเก็บอะไรก็เก็บตัวนี้อยใหญ่ก็บุญนี่ไอ้ไบบคล้ายตัวอะไรวะ วขนม่อมา่มมซาแดงตันึงพับะซับตัวน้อยไงเนี่ยพี่น่เจาตมีแน่าเรามันเนาะเขนาดบุญบาทนะพี่น้องเลยมีหนหมูพุ่เนาะป่นหมู วอนไวันไบินเรี่ยงี้วันบินเรี่ยงบินไนเพิเติมบินไนเขาจัา้าให้บินไายเออแบ่นี่าหาี่จงจางเาินเองตัวหนึ่งมเป็นตัวใหญ่แบบไรวะเขาเขาห้ตัวนึงกันะตัวใหญ่ที่สอจับองจับนี่ัตรนี่เลยวตันี้เขาเอาหายด้วสื่ออากินเองู้เขาสื่อน้าเขาเก็บม่อ้นเห็ดโอ้ขารหาตัวหนึ่งขาเห็ดยังค่ะบ กาปูตาแมะนานั <S <s <at> ่กันูรึขาแม่ขาโมอลังการกว่บ้านเท่าหกิงาะบ้านเท่ากันขาวบามีได้ปีนี้อี่ก็บาเอายอมเงินมอเกิดเงินอะเออเอนี่บน้าอันี้นี บาข้าวมันอันนี้เฉพาะทาเมืเ่อันนี้ะะข้าวทาครับ้ปิ้กินเรอ้อง,องัวเพินกินอ้นมั่เยอเอ,อนเออาอุปแบเที่วาใส่เนาะเออข้าวเรียวเลกรอบไม่ไดา้หาระ มุ้ยมองไม่เมื่อเห็นหนาละลายมือแล้ววะเมนอยู่ผีกาจากไ้เต็มโอนี่จะมห็นกิดนยี่ใหม่บ่รจาสกองอ่ะต่อไปดิ

ตาสวงถึงบานเนาะล่าข้าวท้องผูเองรเมื่อหาแล้วมอท้องใิ่หครับเดียที่แต่ว่ามันลงอเสียงเนาะเฮ็ดสภาพเฮ็ดทะหูมันเครื่องเปิดที่แกเกรแม่ท้องทล้องเป็นจากข้างเสียงประตเองมันมันวนประตูเสียงนะมอท้องปรตูมันมอท้องคุณกูวัดเออวัดเลย่ะพอแล้วบัน เปิดที่นอเจอเนาะ่นแล้วอืมแบบนี้นเี่อมเดันคนเสลวเนาถ้หนไมหวนเนาะม่ันเนาะหมอบอืมลองเห็ดบ

แ้ดงว่าเ oh, <okay>. oh. อ้าเียวดีอ้ออย่างกาลอบๆเลยอาชีพเด็กนเดเนี่ยอะไรดิโอ้ีนี่ตัว oh. นี้นี่เอาไว้จะทงนี่กรปิเยนองมากเยนหน่มมากคักคัเกือบเนาะช็ดอกเนื้อ

เงินเดือนของก่อนยังมีมาได้เงินบาทงาป่าหัวใจนี่เก้ามีเงินบาทบางที่เออไหนนะปลาได้ไหมกินเนาะต่ำไม่คุดเป็นเป็นมือเจ้าภาคดีว่ะมือเจ้ามันพอดีกรอบเนาะบ่ใหม่โบนี่โบใหม่เขาเนาะเป็นนั่นจะบินนะเจ้าเนาะ บาตะกุ่ามาแตเลยผองเลยน่องได้เนาะนอนได้ตัวนี้เนาะมากคุนประเดเนาะมบัวเขียนใส่ใส่เขียนบมบัวแต่เขาเขียนโชิงไข่ก็ได้เนาะแต่ผมกุ่นบะโคชิงไข่มันกินเม่อไรนะเเขียนหมอบัวเอามึงได้กินจนเบดอ้หอมอะไรนี่ บานชุกมาสีเดืองๆตัวสุด,ด,ด,สดแดวแนัวนนี่บางวระเทศอาจจะบปกินนี่พี่น้องนี่แต่ทางไทยอาจจะเห็นดูแต่บ่าได้เนาะตัวนี้เขาเห็นแต่ในโทรศพัพท์นะพี่น้องเขาบัวได้ล่างขี้โพนออกเนาะเขาสีมกุกขี้เท้านะแตก,กับป่าตะเคียวโคนออกเขาไม่ชีหอมเหมืนกัน เราบอกเริ่มที่มากก่ากูบะฮูให้กุร้าไปใช่ไหมสมมาพาขวดนะฮะวากนเท่านี้มากเลยบอกกินแล้วเซลนี้เคยไหมเขากรเลี้ยวอเหนึ่งใช่ปะบาลองท่ร่มาโอ้งมาฮะกระส่วนขึ้นมันส่วนยูมปะขบวเดืมดอกอจัดถิมเยอะเบอมาคุมาอโทษฮะขออึกระเทีอยวกเพื่อนนี่ นั่งกินกำนวนห้กเพื่อนเอาขอบะมาใส่ผู้นี้ตอนนี้กำลังเดินทางกลับียองเลยแยกกระเดาเลยเนาะใำไมก็เลยมาอ่นานอย่างนี้นะผู้หนูสาวไก่โอ้ดมาห้าตาเดือดแค่ ทางกลับเราเมื่ออาบน้ำมาใหมแ่แง่แท้ห้ารอบหนึ่ตั้งเลย,ยรอดแล้วห้ารอบ แล้วก็เดี๋าค่านคือสมาดเดียวกันเดี๋เนาเดีนกมัน,น,น,นต้องแทนเออมันต้งง <c oughs> องแทนเออ้ดีกสิโอเดอ